สวัสดีครับ พบกับเรา Last Forever Studio กับรายการ OneOkBoX และของเล่นที่จะนำมา Unbox and Review กันในคลิปนี้นั่นก็คือ SDW HEROES CAESAR Legend Gundam ก็เป็นตัวที่ สิบเก้า แล้วนะครับ กับลาย SD Gundam World Hero โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเรามาเริ่ม Unbox and Review กันเลยนะครับ ก็ประกอบเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วครับ กับ SDW HEROES CAESAR Legend Gundam งั้นเรามาพูดโดยรวมกับตัวนี้กันเลยนะครับ อย่างแรกเลย เรื่องของตัวสติกเกอร์และการแยกสี ตัวนี้โดยส่วนตัวผมเองแล้ว ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ตัวสติกเกอร์เองก็มีแปะตามจุดที่เป็นลวดลายและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ตามส่วนต่างๆได้ค่อนข้างดี แถมโทนสีของตัวซีซ่าเองก็มีไม่ค่อยเยอะมาก บางคนอาจไปแต้มสีแค่บางส่วน ตัวงานก็จะออกมาดูดีแล้วนะครับ เรื่องของจุดขยับก็เหมือนเหมือนกับตัวอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้มีจุดขยับอะไรมากมาย แต่มีส่วนที่แตกต่างจากตัวอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจุดขยับนะครับ นั่นก็คือส่วนขาทั้งสองข้าง เป็นชิ้นแบบประกอบเลย ทำให้ไม่มีรูจากแม่พิมพ์เหมือนกับตัวอื่นๆก่อนหน้านี้ ทำให้ไม่ต้องเหนื่อยอุดขัดกันตอนทำสีนะครับ แต่ที่ส่วนแขนก็ยังมีอยู่นะครับ อาจพอหลบๆได้นิดหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็น มาทางด้านลูกเล่นกันบ้างนะครับ นั่นก็คือจะมีโหมดสวมเกราะที่เป็นเอฟเฟกต์ใสเหมือนกับตัวอื่นๆ มีเอฟเฟกต์ดาบที่เป็นชิ้นใสแยกต่างหาก และส่วนหน้ากากที่เป็นชิ้นใสนั้น จะต้องถอดตัวกระบังหน้าออกก่อนนะครับ เพื่อสวมหน้ากากทับลงไปอีกทีนึง ตัวแพ็คด้านหลังจำลองรูปแบบมาคล้ายๆกับตัวดากูลของ Legend Gundam ที่เป็นต้นแบบของตัวซีซ่านะครับ และตัวแพ็คหลังเองก็มีลูกเล่นเพิ่มอีกเช่นกันนะครับ นั่นก็คือสามารถเปลี่ยนมาเป็นตัวสิงโตได้นั่นเอง ตัวสิงโตนั้นจะเป็นการรวมกันระหว่างตัวดาบที่เป็นชิ้นใสกับตัวแพ็คหลัง รวมกันออกมาเป็นตัวสิงโตนะครับ และนี่คือการ Unbox and Review SDW Hero Caesar Legend Gundam ผมหวังว่าผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูรีวิวนี้จะชอบคลิปของพวกเรานะครับ หลังจากที่ทุกคนดูจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา และอย่าลืมพาเพื่อนๆมารู้จักกับพวกเรา Last Forever Studio กันด้วยนะครับ และสามารถเข้าไปติดตามชมเพจ Facebook ของพวกเรากันได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยครับ พวกเรา Last Forever Studio ขอลากันไปก่อนนะครับ และคลิปต่อไปของพวกเราจะเป็นอะไรนั้น บายจ้า